ารสนามใหม่เป็นผู้บริหารชุดใหม่เพราะฉะนั้นต้องอาศัย
เออ
แรงบันดาลใจกันหลายๆท่านที่มาใช้บริการครั้งนี้ก็เลยจะถามอาจารย์วันนี้
ครับ
แวะเวียนและบรรยากาศมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมฮะจาก
คือผมเคยมาบ่อยแล้วนะครับเพราะว่ามาทำรายการก็หลายครั้งแล้วก็มาเตะฟุตบอลก็หลายครั้ง
ครับผม
สนามแห่งนี้ก็เป็นอีกสนามหนึ่งที่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของคนที่มาเตะฟุตบอลในร่ม
ครับผม
บรรยากาศก็อยู่ใจกลางเมือง
ครับผม
นะครับแถวลาดพร้าวแถวรามคำแหงไปมาก็สะดวกนะครับ
ครับ ใช่ครับใช่
แล้วบรรยากาศก็สบายนะฮะคนที่จะชอบในการออกกำลังกายนี่ก็สามารถที่จะมาได้นะครับ
ครับผม
มีทั้งสนาม5คนสนาม7คนเล่นได้หมดนะฮะ
ครับผม
บรรยากาศดีครับนะ
ไซส์มาตรฐาน7คนเนี่ยเรา35 คูณ 50 ตารางเมตรนะครับก็
ดีฮะดีก็ถือว่ามาแล้วดีฮะมันออกมาสบายฮะเดี๋ยวนี้
ร่มด้วย ครับ
นะฟุตบอลในร่มก็เป็นพื้นอีกพื้นฐานหนึ่งที่จะพัฒนานักฟุตบอลไทยนะครับ
ใช่ครับผมก็อีกอย่างหนึ่งเรากำลังปรับปรุงด้านบนก็คือเป็นโซนห้องสันทนาการจัด
โอ้ดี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 ฮะ
ครับมีงานอีเวนต์ต่างๆนะฮะรองรับก็คือหนึ่งรับปริญญาวันเกิดนะฮะฉลองอะไรต่างๆงานแต่งงานรับอีเวนต์ได้เลยนะครับลานจอดรถเราก็มี100
ครับ อืมครับ อ๋อดีดี
กว่าคันภายในและด้านนอกเรามีลานจอดเสริมด้วยฮะอาจารย์ครับผม
อ่า
ก็วันนี้เป็นเกียรติอย่างมากเลย
ฮะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองเพราะว่า
ขอบคุณครับ
ตัวผมเองก็อยู่ในแวดวงกีฬาฟุตบอลถ้ามีจะมีอะไรให้ช่วยเหลือ
ครับ
หรือว่าในอนาคตถ้ามีอะไรที่อยากจะมาร่วมทำกิจกรรมด้วยกันก็ยินดีเป็นอย่างยิ่ง
ครับผมขอบคุณมากครับอาจารย์
คนในวงการฟุตบอล
ครับผม
ย่อมไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับไม่
ก็ไม่มีอะไรมากก็แวะทักทายอาจารย์แล้วก็ยินดีต้อนรับอาจารย์อย่างมากวันนี้เป็นเกียรติอย่างมากนะฮะกับสนามซูเปอร์สตาร์อารีนานะครับกราบขอบคุณอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ยินดีครับยินดีครับสวัสดีครับ
ทานข้าวยังครับเนี่ย